ในยุคทางการตลาดออนไลน์ที่มีการแข่งขันสูงมากๆในยุคปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งของจริงแล้วก็ของหลอกลวงกันเนี่ยนะครับวันนี้เราจะเลือกได้ยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะควรที่จะเข้าไปทำตลาดออนไลน์ในรูปแบบไหนกันนะวันนี้นะครับผมในฐานะคนที่เคยทำออนไลน์มาแล้วประมาณ 7 ปี แล้วก็เคยเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับมาประมาณ 3 ปีนะครับผมอยากจะแชร์มุมมองแบบนี้นะครับว่าการที่ถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่เคยทำตลาดออนไลน์มาก่อน หรือเคยทำแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เริ่มจะถอดใจแล้วว่า หรือมันไม่ใช่ทางเราข้อมูลหนึ่งเลยนะครับที่ผมอยากจะมาฝากเพื่อนๆก็คือว่าเวลาที่เราจะเริ่มทำการตลาดเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องวิเคราะห์เลยคือ มันมีตลาด mass market กับตลาด niche market นะครับ mass market คือตลาดแบบมหาชน ตลาดที่ขายสินค้าในกลุ่มที่แบบผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้เด็กผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ เป็นสินค้าพวกครีมเซรั่มวิตามินซีคอลลาเจนอะไรพวกนี้ครับเป็นสินค้าที่คนทั่วๆไปใช้ได้ แบบนี้ครับมันมีมูลค่าทางการตลาดสูงมากๆ แล้วก็การแข่งขันถือว่าสูงมากๆเลย ก็เลยแนะนำอย่างนี้นะครับว่าสำหรับมือใหม่ที่งบการตลาดไม่พอนะครับแล้วก็ประสบการณ์ไม่พอนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นในตลาด mass market นะครับเพราะอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่คุ้มค่าโฆษณานะครับโดยเฉพาะ mass market ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับเราจะเจอว่าต้นทุนนะครับต่อสินค้าหรือว่ากำไรที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันมักจะแบบไม่พอนะครับมันอาจจะเหลือแค่ส่วนแบ่งทางการตลาดนิดเดียวนะครับแต่ว่าในตลาด niche market ที่ผมทำอยู่นะครับเราจะสอนวิธีการเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเฉพาะเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันเหมือนเป็น blue ocean นะครับมันเป็นช่องทางหรือว่าเป็นน่านน้ำใหม่ คู่แข่งน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนค่าโฆษณาก็จะถูกตามไปด้วยสำหรับมือใหม่ หรือคนที่ไม่เคยทำโฆษณามาก่อน คนที่เคยขายของออนไลน์แล้ว แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ลองมาดูตลาด niche market ครับ ของพี่บอสจะมีระบบการเรียนการสอนนะครับ ผ่านสื่อออนไลน์ อยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศอะไรสามารถทำได้หมดเลย ผมสอนทุกอย่างที่ผมเคยทำมานะครับใน 7 ปี การวิเคราะห์โฆษณา การสร้างคอนเทนต์ การเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ แม้กระทั่งเทคนิคการตอบการขาย บอลลูนการตอบการขายนะครับ สคริปต์การโทร มีให้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมมีคอร์สสัมมนาฟรีนะครับให้ 1 ชั่วโมงสำหรับคนใหม่นะครับ ให้ฟรี 1 ชั่วโมง 1 ครั้ง สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ